สวัสดีค่ะ พี่น้องอสมทุกท่าน โดยเฉพาะสมาชิกฌกสอสมค่ะพบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่ๆจะได้มาแจ้งเตือนกันสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาบอกกล่าวเรื่องการรับเงินสงเคราะห์ จากสมาคมฌกสอสม ผู้ที่จะได้รับเงินก็คือทายาทที่ระบุไว้ในใบสมัครของอสมนะคะ ถ้าไม่มีชื่อก็ไม่สามารถรับได้นะคะ แล้วก็ทายาทหลายคนเลยค่ะ สอบถามเข้ามาว่าเมื่อไหร่จะได้รับทำไมไม่ได้รับสักที อันนี้ หลายคนก็เป็นเพราะว่า เราตรวจสอบไม่เป็น ค่ะ เรารอหนังสือจากสมาคม ซึ่งตอนนี้สมาคมไม่ได้แจ้งเป็นหนังสือมานะคะ แต่ว่าเขาก็จะโอนเงินให้ตามรอบที่ประกาศ วิธีการก็คือ กรรมการสมาคมก็จะประชุมทุกรอบต้นเดือนนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบในช่วงนี้นะคะ สมาคมพอประชุมเสร็จก็จะออก ประกาศรับรองมาว่าประชุมวันนี้นะ รับรองรายชื่อสมาชิกอสมที่เสียชีวิตมีเท่านี้จำนวนสมาชิกของสมาคม ฌกสอสมมีทั้งหมดเท่านี้ เสียชีวิตในเดือนนี้กี่คน อสมจะถูกหักเท่าไหร่เหมือนที่เราทราบๆกันมานะคะ แล้วจะโอนเงินเข้าบัญชีอสมเมื่อไหร่เขาก็จะแจ้งอยู่นะคะ แล้วสมาชิกหลายคนก็ได้รับเงินแล้ว แต่ว่าจะรอยอดโอนอย่างเช่น เราบอกว่าได้สี่แสน ก็จะรอยอดโอนสี่แสนไม่ใช่นะคะ ก็จะเป็น ยอดโอนที่แบ่งกันแล้ว สมมติว่ามีผู้รับผลประโยชน์สี่คน คุณสี่แสนคุณก็จะได้ไปคนละแสนแบบนี้ค่ะ ต้องเอาสมุดบัญชีไปตรวจสอบที่ธนาคารนะคะ ธนาคารที่ทายาทระบุไปนะคะ ก็คือเวลาที่อสมเสียชีวิตใช่ไหมคะ เขาก็จะให้ส่งหลักฐานเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะยึดตามหลักฐานครั้งล่าสุดเลยนะคะ ก็จะโอนเข้าบัญชีนั้น แต่ว่าเขาอาจจะมีปัญหาว่า ได้รับไม่พร้อมกัน หนึ่งหรือสองวันอย่างนี้ค่ะ ถ้าเป็นธนาคารธกสก็จะได้รับเร็วกว่าหนึ่งวัน ถ้าเป็นธนาคารอื่นก็จะรอวันถัดไปแบบนี้นะคะ ทายาทของสมาชิกที่ระบุไว้นะคะ จะได้รับเท่ากัน สำหรับคนที่ไม่ได้ระบุว่าจะให้คนนี้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แบบนี้นะคะ เขาก็จะแบ่งให้เท่ากันทุกคน เพราะฉะนั้นยอดคุณสี่แสนคุณก็ไม่ใช่ว่าจะได้รับคนเดียวสี่แสนแล้วไปแบ่งเพื่อนนะคะ ให้เข้าใจตามนี้นะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข่าวแค่นี้ค่ะ ถ้ามีอะไรสอบถามก็สอบถามป้าปอเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าตอบได้ก็ยินดีตอบป้าปอไม่ใช่กรรมการสมาคมค่ะ แต่ว่ามีความสนใจในเรื่องนี้เพื่อรักษาผลประโยชน์ให้อสมของบ้านป้าปอเหมือนกันค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้ดูด้วยนะคะ กดติดตามไปด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่ๆจะได้มาแจ้งเตือนกันสำหรับวันนี้ก็ลาก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ